เนเน่ พรพันธ์ ออกปากขอบคุณแฟนๆ ที่ให้การ support อยากอุดหนุนสินค้า เค้กลอดช่อง ชีสเค้กทุเรียน รวมถึงเค้กหน้าอื่นๆ ที่เป็นผลไม้ขึ้นชื่อของประเทศไทย หลังเจ้าตัวหันมาเปิดธุรกิจตามความชอบของตัวเอง ซึ่งไม่คิดว่าจะได้รับกระแสตอบรับจากแฟนๆ ที่อยากลองชิมเค้กของเจ้าตัว จนต้องออเดอร์ล่วงหน้านานนับเดือน ล่าสุดเนเน่เผยว่า ตอนนี้ได้เพิ่มแรงงานการผลิตเป็นสองโรงงานแล้ว ผลิตได้วันหนึ่ง ห้าร้อยถึงหกร้อย ชิ้น แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการซื้อของแฟนๆ ที่แทบจะมากกว่ากำลังผลิตถึง สิบ เท่า ส่วนตัวรู้สึกดีใจที่สินค้าที่เป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์ถูกกระจายไปถึงแฟนๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เนเน่บอกได้เห็นกระแสที่มีแฟนๆ ไปรอต่อคิวกันข้ามคืน หรือบางคนก็มีการซื้อเพื่อนำไปขายโกงราคาต่อ ในฐานะเจ้าของแบรนด์สาวเนเน่อดว่าไม่รู้จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไง เพราะทุกวันนี้มีปัญหาเกิดขึ้นวันต่อวันเลยทีเดียว แต่ก็ไม่อยากให้คนที่อยากชิมเค้กไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่น เช่นเดียวกับคนที่โกงราคา ซึ่งเป็นค่อนข้างเหนือการควบคุม แต่ถ้าคนที่พร้อมซื้อในราคาที่พ่อค้าแม่ค้าคนกลางขายแล้วไม่มีปัญหาใด ก็ไม่รู้จะต้องไปจัดการตรงไหน หลังจากนี้ยังเตรียมขยายธุรกิจเปิดตัวสินค้าอื่นๆ ตามมาด้วย ส่วนเรื่องงานเนเน่บอกตอนนี้เจ้าตัวกลับมาลุยงานในประเทศไทยเต็มตัว มองเป้าหมายคือการเป็นศิลปิน อยากทำเพลงต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้มีเพลงที่เขียนจากปลายปากกับตัวเองไว้เยอะ และหลากหลายแนวเพลง ยอมรับว่าในช่วงที่เขียนเคยคิดอยากนำเพลงไปให้ศิลปินคนอื่นคนอื่นร้องด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นทำหน้าที่ produce หรือเขียนเพลงให้ใครร้อง ส่วนงานแสดงเร็วนี้เร็วนี้เจ้าตัวกำลังมีซีรีส์ที่แสดงไว้กับทางแดนมังกร โดยมีนักแสดงไทยร่วมงานดังกล่าวด้วย พอถามถึงงานแสดงในประเทศไทย เนเน่ออกตัวว่าอยากลองแสดงละครเหมือนกัน เพราะรู้สึกว่าละครจะทำให้ผลงานได้กระจายไปถึงแฟนๆในทุกที่ ที่ผ่านมามีบทบาทติดต่อให้เจ้าตัวเล่นเป็นคนสวยที่ร้ายลึก ซึ่งก็น่าสนใจ เพราะส่วนตัวก็อยากเล่นบทร้ายๆดูบ้าง รู้สึกเหมือนได้เป็นพี่กิ๊กสุวัฒนี แถมยังทำหน้าตาเบะปากมองบนได้อีกด้วย สำหรับงานเพลงเนเน่บอกตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ชื่อว่า All to Myself เพลงฉบับคนคลั่งรักที่เจ้าตัวตั้งใจเขียนด้วยตัวเองบนเครื่องบิน เพลงนี้ค่อนข้างตรงกับชีวิต เหมาะสำหรับคนที่มีความรัก รวมถึงคนโสดที่ต้องการมีความรักสักครั้งเหมือนกัน ตัว เอ็ม วี ยังได้หนุ่มกลับคณาวุฒิเล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี อีกด้วย